โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime Junior นะครับ ก็เป็น map Anime map ใหม่นะครับนะ ก็เห็นบางช่องเนี่ยเขาก็รีวิวกันไปแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่รีวิวเลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะฮะผมไม่ใช่แล้วหยอกหยอกหยอก โอเคนะครับนะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องมาดูหน้า UI เกมมันก่อนละกันนะ ซึ่งหน้า UI เนี่ยก็สามารถเปิด อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เป็นแบบพวก shop โอเค ค่อยว่ากัน กระเป๋า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอัปเกรดตัวละครนะฮะ อันนี้ก็เป็นตั้งค่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นไม่รู้มันคืออะไรส่วนของขวัญเดี๋ยวอ๋อเป็นที่ใส่โค้ดนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก skill นะ นี่ครับข้างล่างนะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้ว่าผมยังไม่มี skill อะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นแบบผู้หน้า UI ต่างๆเขาก็ไม่สนใจนะ ต่อไปก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือโค้ดนะครับนะ ผมก็จะแปะโค้ดเอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็โค้ดถือว่าเยอะเยอะอยู่นะ หลายโค้ดอยู่เลย โอเคมา เรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับนะ ผมก็จะแปะโค้ดพวกนี้ไว้ตัวคอมเมนต์นะครับ เริ่มใส่กันทีละโค้ดเลยละกัน แปะ 20 spin โอเคครับแล้วผมก็ขออนุญาตใส่โค้ดสักครู่หนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่โค้ดกันเสร็จแล้วนะครับนะ ผมไปดูมาคร่าวๆเนี่ย มันจะมีที่เอาไว้สุ่มพลังใช่ไหม ก็ น่าต้องเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าไปคุยกับนามิใช่ไหมใช่ จะเป็นตัวสุ่มพลังนะครับนะ กดตัว X โอเค สุ่มเลยแล้วกันนะ จัดไป ขอแร่ๆตึงๆ <laughs> เกลือแดก โอเค ต่อไป เกลือ ต่อไป เกลือ ต่อไป งั้นผมก็ <laughs> ผมขอตัดไปตอนที่ผมได้พลังดีๆเลยแล้วกันนะ โอเค ไป ในที่สุด ฉันก็ได้พลังดีๆกับเขาสักที เกือบหมด <laughs> มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วเราใช้ยังไง กดใช้ยังไงวะนะ เดี๋ยวนะ กดไม่เป็นด้วย โอเคนะครับนะ มันจะเป็นพลังของใครก็ช่างเถอะแต่ว่าเราก็ได้ของดีมาแล้วนะครับนะ โอเคนะครับนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกกู้ ดูไปดูมาหน้าตาก็ คล้ายๆเบจิต้าอยู่เนี่ย
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล